กับสอสวรรค์สางครับผมเกแดสอง
นี่แหมนี่นี่นี่
นี่คือว่านี่
เออ
โอ้ ยอย่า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 
สามร้อยผ่านไป
อย่าไหนอย่าไหน
สามร้อยพันไปครับ
อ่า เอาเอาเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้บักละเดี๋ยวไว้มึง
อย่ามัน
มึง มึงมึงมึงใจผู้ใหญ่เสียหนานะ ใหญ่ผู้ใหญ่เสียหนานะบักเทียบ มึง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 อย่าแสดงนิสัยแบบนี้บักเทียบ ค่อยค่อยค่อยๆลงค่อยๆลงอดเอาอดเอา
เดินไว้เดินไว้
อ่า
นักขึ้น
อดเอาทิศอดเอา
น้ำกันครับผม
อ่า อดเอาทิศมึงอย่าเสียนิสัยนะ นี่นี่นี่กำลังเลยสามสิบห้านี่ อดเอาอดเอาอดเอา
โอ้ย
อ่ะ
เอออยู่ไม่ได้แล้ว
ได้เสียบเลยบาท
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
อดบ่ได้
อือ
อ่ะ
จึ๊ก
กับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับสามร้อยห้าสิบห้า
อยู่ไม่ได้เลย
สามร้อยห้าสิบห้าครับผมสอสวรรค์สางแก้แดสองครับผม
ท่านเอ้ ย พอดขาวเนี่ย
กับทีมงานโควิดเบิกฟ้าครับ
ครับแจ้งห้าสิบผ่านไป
ครับนี่แหละเขาเรียกว่าพี่หลอกกังเว้น
ครับโอ้ก็จะเป็นเบานะครับสุดยอดของน้ำหนักห่าง
พี่หลอกกังเว้นวะครับ
ด้านซ้ายของขาวสงอออกมาทั้งตามมาทางซ้ายน้อยนึงนะครับ
ครับ
หลุนน้ำกันครับ
แล้วก็สิเป็นตามเป็นอุ่นโตนคือจังห้างมิมนั่นท่าน ครับอุ่นโตนลงมาคือห้างมิมนั่นมันเดียดทางขวาลงมาครับ โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับเพื่อสิหาพระเขาพ่อ
เฮ้ย
ครับยังทำเวลาครับ ตามลงมา เตอร์ ปาดมาได้หลายเถอะ สามร้อยแปดสิบห้า
สามร้อยแปดสิบห้าครับผม
ผีหลอกกังเว้น
เออ
ถึงมันสายพินครับผม
ผู้อื่นไม่ได้บอกนะนี่สร้างให้ผมมาบอก สุพี่เอ้ยสุด สุดไหลเลยผมสุดไหลยัง จักสิแก้แบบไหน
เลี้ยงวัดปากบ่ได้ มันเนียนอังในสูงอกไผเด้นอสิเป็นคนมายงให้สวงใจละเข้านี
หลุนน้ำกันครับผมหลุนน้ำกัน
้ เพียงนี้แล้วก็ดีน้องกำมาหลายโพดเงินมอง
แม่แม่
เลี้ยงวัดจังจอคอบ่อยากปากอยากเบา
สามร้อยแปดสิบพันไปครับผมทีมงานสายพิน
สี่ร้อยผ่านไป
สี่ร้อยพันไปครับ หลุนน้ำกันครับผม
เออสี่ร้อยก็มีเติมมันน้ำอึงไทยแบบมูโตตูอายาน
ได้ได้เรียนบอลสายพี่หนึ่ง
เห็น
อ๋อครับผม
ผมลงในคนละห้าร้อยนะ
ครับ
เออ สี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบครับผมสายพินครับผม
สวยงาม
ทีมงานนครเสาสูงครับ
จิมปีใจเข้าไป เบิ่งเพียงยี่บาดนี้เพียงยี่ตกมา
เรื่องยี่มันก็ถือว่าขาไล่ตัวไหน
ครับบอกบอกคุณตกขึ้นมา แล้วกระจายเข้าไป บาทนี้แผลสร้างยี่สิบสามสิบบาทนี้นับเบิ่งมันจะบาท แล้วก็เออเป็นเบาทีละคนทีละคน
จกให้เขาละบ่ผู้กินน้ำเขาก็
สามสิบบาทไป
จกให้เขามาละ
สามสิบผ่านไป
โอ้ยอะไรนะบางรอบมันมือหาเขาด้วยให้แบบนี้
เลย
เดี๋ยวมันไส้ถูออกเลยเลยว่ะโอ้ยไส้ถูออกแล้วเป็นในหางนี่
บอกไปชนะนะครับ
ชนะตัวมันสิได้แปดสิบผมก็ได้
บอเลขอันนั้นเขาเลขห้าสิบมัน ห้าสิบแล้วบักร่อน
เติมฝาขาวสมองท่าน หมู่บ้านนะอะไรน้ำตั้งสองพันโจ้ทำเห็นเห็นเนอะ
มัดมันละแก
ยังทำเวลาปลายหางเสียบท่านปลายหางเสียบนะครับเสียบ ตึ๊บ โอ้ยหางเสียบท่าน
เออ
สามร้อยแปดสิบห้า
เออ
สามร้อยแปดสิบห้าครับผมนครเสาสูง
โอ้ ยเสียบไปหลีท่าน
กับทีมงาน เขยวังหินครับ
ห้าสิบพันไป
ตำแหน่งหางอยู่เหนือช่องน้ำเงินบางๆนะครับที่เป็นฝาล้วนๆน่ะเหนือก่อนถึงมาหอดช่องน้ำเงินบางๆนะครับ
สามร้อยผ่านไปครับ
เบิ่งเลขเจ็ดสิบแปดสิบเลยนะ ประมาณเลยนะครับตอนนี้
เบิดเลย ยีนั่งหลาเบิดอ่อนไป
เถาย่าย พี่เอ๋เถาย่ายแล้วตกใจแห้งแล้วอะไร โคโลยุไสวะโคโลยุไสวะแล้ววะ
คันว่าโคโลนี่เบิ่งเลขเจ็ดสิบแปดสิบเลยนะ
กับกดีใจน้ำที่เฮ็ดบั้งไฟมาหลักกะพานนะครับ
ร่วมกันครับร่วมกัน
พี่น้อง แต่บั้งไฟบ่พานแล้วเขาก็แก้ไข ดังเช่นบั้งไฟ อ่าฟ้าหลังฝน
ตึ๊ก สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบครับผมทีมงานเขยวังหิน ผมก็เลขสุดท้ายครับทีมงานจอเจริญสุขครับ
สี่ร้อยก็หาขึ้นแล้ว
ตึ้ง สี่ร้อยสิบห้า
สี่ร้อยสิบห้าครับผมทีมงานจอเจริญสุขทีมงานใจเมกาครับผม
สองร้อยพันไป เนี่ยเบิ่งกันครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ดูเกิดก่อนดูเกิดก่อน
ครับมันต้องดูเกิดแล้วน้อง นั่น
เห็นเกิดมองเดียวนี่ละ
เอ้ ย อ่า
เอาตัวเนาะ
มาตอนนี้สองร้อยยี่สิบคะแนนผ่านไปพี่น้องเมืองเมืองผืนเท้าผืนที่มันมีเดือยเดือยถึงที่จังอีอย่างนั้นจะลงทางซ้ายเดือยนะเด้อแนมนะครับเห็นตามไปรอบก่อนเห็นแน่นอนนะครับเมืองเดือยก็นอกนะครับอยู่ซ้ายว่านึงนะครับ มันจะเกินตัวเข้าไปนะอีกประมาณว่านึงจะลงมากระทบนะครับ สองร้อยสี่สิบคะแนนผ่านไป อ่ะพูดเอาบาทบวกเอา ครับผม เห็นว่าเขาพื้นไล่แล้วนะครับ เออ อ่ะชัดเจนกันเบอร์แล้วนะครับอ่ะเชิญ ท่านสิบ
ครับเลขสามสิบนี่
รุ่นเลขสุดท้าย
ครับ
ระดับพ่อนะครับ
ทำกันครับผมกับทีมงานไซเมคาครับ
เพราะว่า
ทางทีมงานหาช่องที่กิ้วอยู่นะครับ
หาช่องกิ้วๆให้เพิ่นนั่งครับ
ครับทางฝั่งขวานะครับ ใกล้แล้วครับอือ ตื้อ สามร้อยห้าคะแนน
สามร้อยหาคะแนนครับผมทีมงานไซเมคาครับผม ทีมงานไทยสีทองครับผม
คุณไปหาบุญรอดไปไป นั่นว่าประกาศรถไปหาบุญรอดไป
รุ่นน้ำกันครับรุ่นน้ำกัน
คอยยกคอยเคลื่อน คอยเคลื่อนคอยลอย พี่ นั่งเลยพี่บุญรอดพี่ พี่
เราไม่เกิดบรรยากาศ
สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไปครับ
กลับดูเลขสามร้อยก่อน
รุ่นน้ำกันครับทีมงานไผ่สีทองครับ
สองร้อยสี่สิบผ่าน
รุ่นน้ำกันครับเลขสุดท้ายครับผมกับทีมงานไผ่สีทองครับ
กับทั้งสิบหกเช็คด้วย อ่ะ ต่อ เจ็ดสิบผ่าน กับ ตำแหน่งหางลูกปลาขาว คอยยกคอยเคลื่อนเขาเมฆมา กับตอนนี้กำลังได้แปดสิบห้า ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ อ่า อ่าบอบออันนี้เนาะทำเขาเดี๋ยวพญายเสียไทยเนาะอย่าไปย่านเสียเงินตามลงมา เต็มไอ้มันถึงใจตู้เจ้า บาทนี้เราไม่จับเอาเอง สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบครับผมไผ่สีทอง
ไป